กดล้างก่อนโอ้ยมันจะล็อกนะ
โอเค
มันก็จะล็อกเราไม่เข้านะ
อย่าล้างไอ้มีสัตว์
มาล็อกคุยแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโอเคเฮียกุ๊กกุ๊กไอ้
โอ้ โทรข่าวก่อน
กุ๊กกุ๊กไอ้กุ๊กกุ๊กกุ๊กเฮีย
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดแพ้มึงไม่ได้กุ๊กแน่นะไม่ได้กุ๊กแน่
กูเสียสมาธิเล่นไม่รู้ไปเรียนไหนไหนเฮียสู้โอเมนก็เลย โอ้พี่นี่เฮียโอ้ดังเลยสัตว์ เด็กแว้นมาเลยเร็ว
อย่าทำหนู
เด็กแว้น โจ๊กเกอร์มาเลยดิวะ
ว่าไงอีสกอย
เสร็จกูละมึง ปึ้มตายไม่ตายไอ้เหี้ย เว้ย เอาไปไหนครับไปไหนครับพี่
ตายให้เพื่อนมึงไปไอ้สัตว์ ตายให้เพื่อนมึงไป
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย แม่งหมด
ใครบอกมาขวาว่ามึงตายให้เพื่อนมึงไป
ไอ้สัตว์อย่างเหี้ยไอ้สัตว์ตุ้งแม่งเขาทำตัวเหมือนสตรีมเมอร์เลยวะ
เตะไม่ถึงเรียนรู้ป้อมเตะ
เนี่ยป้อมเตะ
เอ้ยอะไรพูดมากวะ เอ้ยด่าว่าตอนท้ายนี่วะหรือว่าไงดี
เหี้ย ไม่ต้องด่าหรอกไอ้เหี้ยแล้วกลายเป็นโอเอแคสเตอร์ขยะไอ้เหี้ยขยะเอาวีครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียอาวีโม
เอาแล้วกูทำเอง
อุ้ยตายอ่ะ
แล้วทำเสียอะไรของกูวะเนี่ย
หายตัวเฮ้ย
ไปเลย
เร็วมาก
ไปเพื่อน มันจะตายแล้วสัตว์กูไปดีกว่าไม่สู้ไอ้เหี้ยว่าที่มันคิวดูทรงละอย่า
เฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ยไม่ได้ตีมาเลยวะ
อย่านะกูว่าแล้วไอ้จาดไอ้หน้า
โอ๊ยตายคนเดียวยังไม่ตายเลย
ไม่นะพี่คุณ ที่พายกลับไม่ได้แล้วกูเยี่ย
ซิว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 บึกซิวข่าวเลย
เดี๋ยวแล้วก็กลางรันอยู่เหี้ยเอาว่าเมดดันสองไอ้สัตว์ โหต้องปล่อยป้อมแล้วล่ะไอ้เหี้ย
ทำไมมันทรมานทำไมมันสู้ชีวิตอย่างว่าเหม็นไอ้สาวตัวนั้น
คุยแล้วนะ ไม่กูอย่างโง่เลยเหี้ย คุยที่กับตายแตกเอา เขาไม่ได้ตายวะ
แต่ได้ไงวะ
มันเดินเข้าไปในป้อมเนี่ยเหรอวะ งงว่ะสวยสวยทำดีไหมครับเด็กแว้นครับทำดีมากครับเด็กแว้น
มึงด้วยสิมึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย
ล้างมาใช่ล้างโอเคล้างกำลังมา
เดี๋ยวกำลังมาโอเคครับพี่ครับโอเคครับพี่ครับ44เฟรมไม่แหลกนี่หว่าไอ้สัส
ไม่แหลกแต่โคตรแหลก
ไม่ได้ใส่ย่ำมือแบบนี้
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
ไม่ตาย
อ้าวเฮ้ยสักตัน
ไม่ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวพี่โดนกู
ดูปากผมนะครับ คุย
มันคิดจะอาฆาตแต่ไม่ฆ่าเจ้า
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
เหี้ย นักเลงจะได้เหี้ยไอ้ลาโคตรเด็กแว้น
เด็กว่า
แก่ เด็กแว้นชิบหายเหี้ยแครี่ 2 1 2
ดู นี่ตัวแรกที่กูจะฆ่านี่เหยื่อรายแรกมาแล้วนี่
นี่เอาต่อ
เหยื่อรายแรกเหยื่อรายแรก
ได้รอใช่ไหม เอาเหี้ยมึงจอเป็นเหี้ยเอา
นี่เป็นไง
เดี๋ยวก็กันวนก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
โอเคเพื่อนรับทราบกันลงไปครับพี่ตัน
นี่เวลาพิมพ์ตัวนี้ไปจะไม่ตายเว้ยมันจะได้มารับ
โอเค
buff พิเศษอ่ะเหมือนเป็น buff พระเจ้าอ่ะ
บอกพระเจ้า
รู้ไหมเนี่ย
โอ้โคตรควายประจำปี เอาบ่ครับเอาบ่เอาบ่ครับเอาบ่เอาบ่ครับอันตีกูจะมาแล้ว
เฮ้ยยี่นี่
อันตีกูจะมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะอ๋อบึ้มไอ้สัตว์ตาย
เล่นเนี่ยเล่นเนี่ยวิ่งวิ่งไปไม้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาหายสัตว์เยโดเยโดอย่างเอาอ่ะ มึงเห็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไหว
อย่างเอาอ่ะอย่างเอาอ่ะ มาเลยครับ
เอ้ยใครตายเป็นหมัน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 
มาดิครับมาดิครับ โอ้ยเหี้ยเกือบตายกูเอ้าเหี้ยกูลืมดูแมปไปสัตว์
นี่ดูดูดู
สวย MVP ไอ้เหี้ย
ดูไว้ เดี๋ยวไปเล่นแต่กว่าเขาไปเล่นแต่กว่า
เอาค้างเอา
ไอ้บราซิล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 
ซิวไอ้เหี้ย ไอ้กูขาด
แต่ที่มาอ้างเขาอ้างไม่ชอบคนอ้างครับไม่ชอบคนอ้าง
อ่างพองดูคลิปดีหน้าหีอะไร
ไม่ได้ที่มาใครคลิปมึงอยู่ไหนมึงเป็นใคร
ทำไมโทรศัพท์มันกากอยู่วะเหี้ยกดเข้าแชร์อีกทีเดียว
เออ
ไม่บอกแบรนด์
กูชื่อไม่ได้อะโดเนี่ย
กูโดนเนี่ยกุ๊ก
เจ้าของบริษัทสักแบร์ยูทูบเบอร์ปากหมา
กูอย่าทำให้ร้ายกูอันตรายกว่าที่มึงคิด
ทำไม
ร้องเพลงว่ะ
กับอ้ายได้
พี่เขาอารมณ์ดีเนาะคุณว่าไหม
โอ้โหเป็นเหี้ยบัวลอยเนี่ยแอร์คาราบาวยังอาย
บัวลอยมันทำ
แม่แปด
อู้
ยากมันทำจากที่ของไทย
ตัว เอ๊ะตัวบัตรเอ็ก
บับเบียนกูเนี่ยฟังจะคนเดียวบับเบียนกูมึงถึงเอาไปเอาเบิด
มันก็ไปอาบวยคนเสียวนะคนอีสาน
ว่า คนเสีย
ทำอะไรกูด้วยแน่
อ๋อคนอีสานคนอีสานสิ
แม่นคนอีสานเดี๋ยวนี้โอ้ยจักวะไม่รู้
ไม่พูดจะดีกว่าเนี่ย คนอีสานที่คนอีสานไม่ได้เนี่ย
ทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย
กูตายอีกแล้วอย่ามาเก๊กก้าวพิมพ์กุ๊กกุ๊กไงเราจะเกือบแพ้
กู ไป50 เฟรมส้มโอ้ย frame rate โคตรเหวี่ยงเลยไอ้เหี้ย ตาย
เอา
ล็อกทำไมฮะ เดี๋ยวล็อกทำอีกทีล็อกอีกทีหน่อยก็อุ้ยทำไมนี่มันโดนกูแน่โดนกูแน่โดนทอง378โอ้โหเด็กแว้นกู
สกออาหารมากเลย
คุย มาดีสัตว์
คุย เขารวยเขารวยเขารวย
ทำไม พ่อมึงสีตัวหน้าเหี้ยเลยไป
นี่รักเข้ามาแล้ว
รอด รอด ไอ้สัตว์พระบิดาเหี้ยพระบิดาช่วยผมไว้ เอาว่ะเด็กแว้นโชว์หน่อยเด็กแว้น
เฮ้ยเฮีย ดูดูดู
บึ้ม 1 นาที ชนะอย่าง easy อะครับคือมันต้องพิมพ์เนี่ยหรือเปล่าวะ
ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ปิดไมค์ด้วยนะครับ
ยอมแพ้ โอ้โห โอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็
ปิดไมค์
ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมให้ดูถึงจนจบก็ ขอให้สมหวังกับความรักครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับผม Goodbye.